หายใจบ่ออก อ้าวมาเกมเริ่มแล้วนะครับบัตเตอร์ไฟครับ เมื่อกี้มันมือมากครับอยากฆ่าอีกนะครับและบัตเตอร์ไฟอาคุนะของเราบินมาด้วยเลย เอาเต้นโชว์นิดนึงครับปากเฉียวตูดไปนิดเดียว โอเคแก๊กก็มาด้วยแก๊กซึมลงไปนะครับ เอาโอ้เต้นแบบนี้โดนสตันไปสักทีจะดีไหมนะครับโอเค ฮาเดสยังอยู่ที่เดิมนะครับเกมยังดำเนินเหมือนเดิม ยูเดอร์นะครับค่อนข้างแข็งแกร่งเลยนะครับเกมเมื่อกี้ ยังไงครับตอนนี้เกม เลื่อนมาเรื่อยๆครับแก๊กมาป่วนเรื่อยๆนะครับ ทีนายพานะครับเอามาแบบนี้รอดหรือเปล่าแก๊กยังไงครับแก๊กถอยทันหรือเปล่า เสยมาเรื่อยๆเรื่อยๆโดนหรือเปล่าเอาอาสุนะมาช่วยนะครับโอ้โหบัตเตอร์ไฟเซลเลอร์กับบัตเตอร์ไฟสุนะมาเจอกันนะ ต้องดูนะครับการเดินต้องดูดีๆนะครับไม่งั้นเราจะพลาดได้นะครับด้านล่างว่ายังไง เป็น ไวโอเลตนะครับเจอกับทางวอลไฮนะครับ ด้านบนมีทะเลาะกันแล้วนะครับโอ้โห ไม่ทันสิทธิวงศ์จันทร์วิชัยจันทวงศ์นะครับเล่นเป็นมาลอตวันนี้ เป็น BTI นะครับหลังจากที่ไม่ได้เลือกตัวละครนะครับก็มา สุกปิดอยู่ทางด้านบนนะครับ ทางล่างกันทางล่างยังไปดูกลางดีกว่าโดนด้วยครับกิลเดอร์เอาชนะวิ่งมาอย่างช้าๆเนิบๆและเข้าไปได้ไหมไม่ได้นะครับถอยไปก่อนนะครับ อันนี้ด้านล่างดันไปอยู่นะครับ ไวโอเลต ยังไม่มีอะไรมาดูด้านบนดีกว่ามาหลอดเลือดเหลือครึ่งหลอดนะครับไปทำอะไรมา เอาเน็ตช้านะครับยังขยับมาใกล้โคตรได้นะครับเดี๋ยวมันบังเน็ต เดี๋ยวบังสัญญาณนะครับ เดี๋ยวสัญญาณมันจะตก ดึงไม่โดนนะครับเฉียวตูดไปเหมือนกันนะครับกิลเดอร์กางเกงยีนเกือบขาดเลยครับจังหวะนี้มาหลอดดูดยังเป็น2คนลุมอยู่นะครับ ด้านล่างก็มีการเอาอพิโซดากอนเคตัสแต่ว่าถอยหนีไปแล้วนะครับไม่เอาแล้ว มาเฉยๆตีไปเยอะแล้วครับพอพาออกมาเลยเอาต้นกล้าว่าไง เอานะครับมาดูว่าเอา กับกิ้งตีไปนะครับ ด้านบนก็ยัง จะมาถึง4คนเลยหรือเปล่าครับ ตายไปนะครับได้เบเซอร์ดากอนไป1เลยนะครับตอนนี้การเงินอยู่ที่ 5,900 6,000 แล้วนะครับกับ 5,600 นะครับ และเข้ามาเอา กิ้งมาแล้วก็ flicker หนีไปนะครับเสีย flicker ฟรีเลย เอาดูได้3คนเลยครับเอาชนะว่าไงไหลมา1เอาแต่ว่ากิวเดนกด ulti ทันนะครับและ กดฟอสทันและได้ไหมได้ไป1ตัวนะครับโอ้โห จังหวะนี้แก๊กดูดสวยมากแล้วแต่ว่าต้องชมกิลเดอร์นะครับ ที่ใช้ ulti ได้ทันนะครับและกิลเดอร์เข้ามาดันต่อไหลได้ด้วยนะครับโอ้โหไม่ธรรมดาและกิลเดอร์นะครับพีชีพไปครับกับป้อม นะครับ แต่ว่าไม่มี kill ขึ้นนะครับเป็น kill feed ของทางป้อมนะครับ จะไม่มีฝั่งฮีโร่อีกฝั่งจะไม่ได้ตังค์นะครับ สีเขียวยังเข้มข้นอยู่นะครับ และสีชมพูนะครับจะกลับมาได้หรือเปล่านะครับ แค่เพียงเท่านั้นนะครับตอนนี้สกอร์เกมรวมอยู่ที่1-1ช็อกเข้ามาแล้วปาดโอ้โหกินทันยังได้อยู่ยังได้อยู่ยังไงยังไงปาดตู้เตะไปหนึ่ง ตีไปสองหรือเปล่า ปาไปโอ้โห สุทธิชัยจันวงวานนะครับ เขาเรียกว่า1 รุม 2นะครับจังหวะเมื่อกี้ ไม่ธรรมดาครับมาหรอก ด้านล่างว่ายังไง เป็น ไวโอเลตนะครับเจอกับทางวอไฮนะครับ ด้านบนมีทะเลาะกันแล้วนะครับโอ้โห ไม่ทันสิทธิวงศ์จันทร์วิชัยจันทวงศ์นะครับเล่นเป็นมาลอดวันนี้ เป็น BTI นะครับหลังจากที่ไม่ได้เลือกตัวละครนะครับก็มา คลุกคลิกอยู่ทางด้านบนนะครับ ทางล่างกันเอาทางล่างยังไปดูกลางดีกว่าโดนด้วยครับกิลเดอร์เอาชนะวิ่งมาอย่างช้าๆเนิบๆและเข้าไปได้ไหมไม่โอ้ไม่ได้นะครับถอยไปก่อนนะครับ อันนี้ด้านล่างดันไปอยู่นะครับ ไวโอเลต ยังไม่มีอะไรมาดูด้านบนดีกว่ามาหลอดเลือดเหลือครึ่งหลอดนะครับไปทำอะไรมา เอาเน็ตช้านะครับยังขยับมาใกล้โคตรได้นะครับเดี๋ยวมันบังเน็ต เดี๋ยวฟังสัญญาณนะครับ เดี๋ยวสัญญาณมันจะ ดึงไม่โดนนะครับเฉียวตูดไปเหมือนกันนะครับกิลเดอร์กางเกงยีนเกือบขาดนะครับจังหวะนี้มาหลอดดูดยังเป็น2คนลุมอยู่นะครับ ด้านล่างก็มีการเอาอพิโซดากอนเคตัสแต่ว่าถอยหนีไปแล้วนะครับไม่เอาแล้ว มาที่เฉยตีไปเยอะแล้วครับเพราะพระทางออกมาเลยเอาต้นกล้าว่าไง เอานะครับสรุปว่าเอา กิ้งตีไปนะครับ ป้อมบนก็ยัง จะมาถึง4คนเลยหรือเปล่าครับ ตายไปนะครับได้เบเซอร์ดากอนไป1เลยนะครับตอนนี้การเงินอยู่ที่ 5,900 6,000 แล้วนะครับกับ 5,600 นะครับ และเข้ามาเอา กิ้งมาแล้วก็ flicker หนีไปนะครับเสีย flicker ฟรีเลย เอาดูได้3คนแล้วครับเอาชนะว่าไงไหลมา1เอาแต่ว่ากิวเดอร์กด ulti ทันนะครับและ กดฟอสทันและได้ไหมได้ไป1ตัวนะครับโอ้โห จังหวะนี้แก๊กดูดสวยมากแล้วแต่ว่าต้องชมกิลเดอร์นะครับ ที่ใช้ ulti ได้ทันนะครับและกิลเดอร์เข้ามาดันต่อไหลได้ด้วยนะครับโอ้โหไม่ธรรมดาและกิลเดอร์นะครับพีชีพไปนะครับกับป้อม นะครับ แต่ว่าไม่มี kill ขึ้นนะครับเป็น kill feed ของทางป้อมนะครับ จะไม่มีฝั่งฮีโร่อีกฝั่งจะไม่ได้ตังค์นะครับ สีเขียวยังเข้มข้นอยู่นะครับ และสีชมพูนะครับจะกลับมาได้หรือเปล่านะครับ แค่เอื้อมเท่านั้นนะครับตอนนี้สกอร์เกมรวมอยู่ที่1-1ช็อกเข้ามาแล้วปาดโอ้โหกินทันยังได้อยู่ยังได้อยู่ยังไงยังไงปาดสู้ปาดสู้เตะไปหนึ่ง ตีไปสองหรือเปล่า ปาดไปโอ้โห สุทธิชัยจันวงวานนะครับ เขาเรียกว่า1 ลุม 2นะครับจังหวะเมื่อกี้ ไม่ธรรมดาครับมาหรอก ไม่รู้ไปทำอะไรมา โอเค ด้านบนไม่ไหววาวไฮเลยมาช่วยแล้วนะครับ โอเค อ้าวมาแล้วเอาไหลไหลได้ไหมได้มาหนึ่งและไหลไปสอง ไหลต่อไป ได้หรือเปล่าอ้าวไหลไปแล้วนะครับทีซีตายแล้วแต่ว่าตอนนี้ เน็ตมันโดนแบ อยู่นะครับลบไปไทย มันใบสายยางนะครับอย่าเข้ามาใกล้นะครับเดี๋ยวจอจะถ่ายไม่ได้นะครับ แต่ต่อ3คิวแล้วนะครับแต่การเงินยังตามอยู่แค่1,000 เดียวนะครับ ถือว่าสูสีนะครับไม่ห่างกันมากแก๊ก
A red team tower has been destroyed.
ตอนนี้ป้อมเป็นของสีเขียวไปแล้วนะครับสีเขียวดันไปแล้วป้อมหนึ่งด้านบนมีตีกันนะครับและปาดสุนชัยอ้าวได้ด้วยครับและ น้องต่อจังหวะนี้ปาดตายไปหนึ่งตายไปสองนะครับโอ้โห เอา ไปผิดทางนะครับ
A red team
น่าจะลืมว่าตัวเองไม่มี flicker แล้วแต่ว่าตรงกลางตรงนี้เอาสูตรไม่ถูกทางนะครับแต่ว่ายังได้อยู่ไหมยังได้อยู่แจ็คยังแข็งอยู่นะครับยังแข็งอยู่ตีโอ้โหไวเลตยิงไม่ตายนะครับแจ็คยังอยู่นะฮะ
Executed.
อ้าวมาหลอดก็ตายเหมือนกันนะครับไม่กลับบ้าน เดินไปให้ป้อมตีเฉยเลย แต่ก็ไม่มี kill feed ขึ้นของทางสีชมพูเช่นกันนะครับสามารถตายได้นะครับ เอาละครับ ตอนนี้นะครับสีเขียว มันมีความมั่นใจมากนะครับสีเขียวและสีชมพูค่อนข้างจะมีความกดดันมากมีหน้าลงมาลงมาลงมาทำไมลงมาตายนะครับจังหวะนี้โอ้โห เอา กิลเดอร์กับไวเลตเดินมาและกิวยิงไปหนึ่งดอกนะครับสองดอกสามดอกจิ้มติดไหมเอาอย่าเคลียร์คลิปไปก่อนนะครับเดินมาตีกันด้านล่างนะครับไวเลตเปิดที่มังกรนะครับ กิลเดอร์แจ็คยิงไม่โดนนะครับเอาแจ็คเดินมาแล้วย่องมาแล้วย่องมาแล้วตูดกิลเดอร์เข้ามาได้ไหมได้ด้วยนะครับและไวเลตโดนเอาต่างคนต่างไว้โอ้โหตายไปก่อนนะครับไม่งั้นไหลคิวเลยนะครับ เป็นอาสุนะที่สู้และไหลไปก่อนนะครับ จากที่สู้กันอยู่ตรงนี้ปืนโดนอีกแล้วยังไงรอดไหมรอดอยู่นะครับมีหน้ากลับมาโดนเอาเกมพลิกเกมพลิก ได้มาหนึ่งนะครับ แจ็คได้มาโอ้โห ต้องชมมีหน้านะครับจังหวะนี้ ด้านบนมาหลอกดันป้อมได้อีกป้อมหนึ่งแล้วนะครับไม่กลัวด้วยนะครับสู้ตายเลยนะครับ มาแล้วครับเอา ช็อกสู้และ ปาดได้ไหม ปาดได้สองตัวเลยนะครับจะเป็น1 ถึง 3หรือเปล่าเอาหนีก่อนนะครับ ด้านล่างมีเดินมาช่วยแล้วเดินมาช่วยแล้วสู้ไหมสู้หนึ่งไหลต่อไหลต่อโอ้โหแลกคิวไปเอาได้ด้วยนะครับเป็น เกมโดยรวมตอนนี้เป็นของสีเขียวไปหมดแล้วนะครับสีชมพูจะแก้เกมยังไงนะครับ แต่เงินไม่ต่างกันมากนะครับเพียงแต่คิวต่างกันนะครับตอนนี้เงินสีชมพูก็ทำได้เยอะอยู่นะครับ เอาละครับมีแก๊กและวอลไฮดันด้านล่างนะครับวอลไฮตัดสินใจที่จะดันต่อไป แก๊กกันอยู่คนเดียวแก๊กทำยังไงเอาบัตเตอร์ไฟเข้ามาได้ไหมได้โอ้โหไม่ได้นะครับ ยังแข็งอยู่นะครับได้ด้านล่างมีตีกันอ้าววอลไฮฆ่าได้นะครับโอ้โหแต่ก็ไม่รอดนะครับโดนลุมไปนะครับ ได้คิวไปกับไวโอเลตนะครับ อ้าวด้านบนก็ตีกันอีกแล้วมาหลอดโดดหนีไปแล้วครับไม่เอาไม่สู้นะครับเยอะไป มีหน้าซุ่มอยู่นะครับมีหน้าดึงสองคนเลยเอาแต่มาหลดดูเอานักดูไหลมา1 2 3ไหลไหมได้หนึ่งสีเขียวยังแข็งอยู่และตายไปแล้วนะครับ อ่ะ
Double kill.
เอา ยังไงครับยังไงแก๊กเลือดน้อยแต่ว่าถึงไหมกิลเดอร์ถึงนะครับ ไม่มีบัตเตอร์ไฟตรงนี้ไหลไม่ได้เอา อาชนะจะไหลหรือเปล่าอาชนะไม่ไหลอาชนะตัดสินใจที่จะเดินหนีไปนะครับ เกมเริ่มเข้ามาสู่ปลายเกมแล้วครับการเงินสีชมพูเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆนะครับตามมาแค่ ไม่ถึง 1,000 แล้วนะครับสีชมพูจะแก้เกมยังไงดึงลมมานะครับวาวไฮสองฟอร์มมาหลอดโดดเข้ามาไม่โดดนะวาวไฮไหลตายเลยครับ มานะครับตามนะครับปั่นโดนดูดจังหวะนี้โอ้โหเข้ามาสวยแต่ว่า4-2จะเป็นยังไงครับต้องเป็น4คนแน่นอนอยู่แล้วเอายิงมาทำไมยิงเดินหลงเข้ามานะครับ ตายไหมดูดเข้ามาตายไปหนึ่งและตายไปสองนะครับ ตอนนี้ ไวโอเลตไซเลอร์นะครับเก็บเอกไปได้แล้วนะครับ
A blue team tower has been destroyed.
จะจบเลยหรือเปล่าครับ ตอนนี้มีวาวไฮตัวเดียวเท่านั้นและรออีก8วินะครับสำหรับที่ได้เกมคือได้มาไหลหนึ่ง จบเลยหรือเปล่าจบเลยหรือเปล่าสีเขียวสีเขียว และผู้ชนะในกีฬาสี ROV Sport นะครับชั้นป .4 ถึงป .6 เป็น